สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Back in the 80s ครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นทิ้งไว้นานแล้วนะ ครั้งล่าสุดนี้ผมเล่นคืนที่ 5 ไปผมนะ ผมก็เลิกไป แต่ก็มีหลายท่านบอกพี่เล่นคืนที่ 6 หน่อย ผมจำได้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรยากใช่เหรอ จำได้ว่า part สุดท้ายที่ผมเล่นไปที่ผมใช้ step จุก จนหุ่นมันจับผมไม่ได้เลย แต่ผมก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าผมผ่านคืนที่ 6 แล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่า มีเนื้อเรื่องอะไรไหม เกมนี้มีเนื้อเรื่องเขาด้วยเหรอ <laughs> โอเคมาคืนที่ 6 ก็แล้วกัน ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วผมนะอาจจะจุกไม่ได้เทพเหมือนกับรอบที่แล้วก็ต้องขออภัยนะ What the fuck โอเค เปิดมาก็ได้เรื่องเลยครับผมนะ ชิบหายแล้ว ผมนึกว่ามันจะเหมือนเดิม โอเค นี่ไม่ใช่แล้วผมนะ What the fuck is going on โอเค เริ่มรู้สึกแย่ที่ไม่ได้เล่นเร็วๆแล้ว นั่นไงกระต่ายนั่น โอ้ step ผมไม่ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้อยู่เนาะ โอเค step ผมยังใช้ได้อยู่ <laughs> ผมจำได้นี่คือ step ที่ผมใช้เมื่อครั้งที่แล้วผมนะ ก็คือการยืนอยู่บนโต๊ะนี้ แต่มันมีตัวใหม่มา ไอ้กระต่ายนี่ไง ดูแม่งเดินไปเดินมามั่วไปหมดเลยอะดูดิ แล้วนี่ก็บอนนี่คือโอ้โหตึกกลายเป็นสีม่วงไปหมดแล้วก็ภาพนี่ก็ แสบสันแสบตาสาเหลือเกินชั่วไป Golden Freddy อยู่ไหมผมต้องไปปิดประตูนะถ้ามันมี แต่เหมือนจะไม่มี ดูมันมาล้อมผมแล้วผมเนี่ยวัดเดย์เฟดดี้ฟ็อกซี่ยังไม่ออกมาเลย คือตัวมันเปลี่ยนไปแบบ มีตัวนี้ตัวเดียวที่ปกติผมนะ มันมีตัวแบบนี้เลยเหรอโหลูกนี้ผมเล่นนานแล้ว ผมไม่นึกว่าคืน 5 คืน 6 จะต่างกันขนาดนี้ คืน 6 มันเป็นแบบนี้ไปเลยเหรออ๋อโอเค แต่ step เล่นง่ายผมก็ยังใช้ได้ผมเนี่ย เดี๋ยวถ้าผ่านแล้วเดี๋ยวลองมาเล่น step เล่นไม่ง่ายดูมั่งว่าจะรับมือตัวนี้ยังไง ไอตัวนี้มีความพิเศษอะไร มันจะวิ่งตามเราเร็วหรือไง อะไรแบบนี้ผมเนี่ย แต่ตอนนี้ขอผ่านก่อนดื้อๆ ดำดำดีดุมดุมดำดำ อะไรอะไรอะไร ฟ็อกซี่มาแล้วผมเนี่ยมันวิ่งมาแต่ไกลแล้ว ชิกะ แต่ตัวละครก็นอกจากตัวนี้แล้วก็เท่าเดิมเนาะ แต่ก็อย่างผมบอกไปผมนะว่า step ที่ผมใช้เนี่ยมันง่ายเกิน ต้องให้คนสร้างเกมเขาแก้ตรงจุดนี้ให้หน่อย <laughs> แต่ถ้าจะบอกพี่มันก็หาวิธีเล่นง่ายได้ทุกเกมแหละ ผม genius ไง <laughs> ผม genius ไง คนธรรมดาเขาหาไม่ค่อยได้กัน <laughs> ไอ step จุกนี้นี่ผมหาเองเนี่ยนี่ผมทำเองเลยเนี่ย คิดได้เองผมนะไอเรื่องอย่างเงี้ยเก่งๆเรื่องเล่นตามเกมนี่ไม่เก่ง <laughs> ฟ็อกซี่วิ่งมาทำไม กัดดูหน้ากระต่ายมันนะผมเนี่ย ไอ้นี่อย่าขยับ โดนอะไรอ่ะ เผลอขยับไปโดนตัวแม่งเลยเอาชิบหายไม่น่าเลยเวรกรรม Glitchtrap มันก็แค่ glitch มันจะกลับมาเรื่อยๆเหรอ Glitchtrap มันก็แค่ glitch และมันจะกลับมาเรื่อยๆแล้วไงอ่ะ ก็ออกสิ ก็ให้กู continue สิ เออไม่เมนูก็ได้ <laughs> ไม่เผลอไปอยู่ใกล้มันเกินไปแน่เลย ลองดูแม่ลองรับมือธรรมดาดีกว่าเห็นเป็นคืนแบบนี้แล้วมันน่าเล่นธรรมดาดูกล้องใช้ได้ใช่ไหม ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ใช้ได้ใช้ได้โอเค กล้องยังใช้ได้อยู่ผมเนี่ย ก็เนี่ยผมว่าวิธีการเล่นก็ดูสองทางนี้พอ ชิป ออกยังไงนะเดี๋ยวนะมันออกยังไงเนี่ยSC โอเค ชีกามาผมเนี่ย มันยังไม่เข้ามาในนี้โอ้ ติด auto แล้วเดี๋ยว ถ้าเราหลบอยู่ในนี้ไอ้กระต่ายเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเราอย่างไวเลยแบบมันจะเข้าไปยังไหนเนี่ยมันชอบกด auto ผมไม่ได้กดจอเลยมันจะติดทำไม ต้องระวังเมาส์ไม่โดนไม่งั้นเดี๋ยวมันนาเข้าไปเนี่ย ติด bug ครับผมนะมันชอบมี bug อะไรแบบเนี้ย อะไรกระต่ายอะกระต่ายยังอยู่ไหม ต้องพยายามไม่โดนหน้าจอมันจะคิดว่าผมอยากจะดูจอ มาอย่างเอ้ย โรเดนเฟรดดี้มา มีด้วยเหรอทำไมตอนแรกผมไปอยู่ตรงนั้นทำไมผมไม่เห็นว่ามันจะออกมา พอตัวอยู่ในห้องยาวนี่มันโผล่มาเลยนะ kitchen door ใช่ตอนแรกตัวก็อยู่ตรงนั้นทำไมไม่เห็นประตูห้องครัวมันจะเปิดเลย มีด้วยเหรอเอาชิบหายแล้ว จ้า โอเคถ้างั้นก็เอา step จุกอยู่ด้านนอกก็แล้วกัน ผมจะวิ่งหนีมันได้ปะถ้าเกิดผมจะวิ่งแบบว่าจุกไปเรื่อยๆโดยที่ ไม่อยู่เฉยๆผมจะจุกไหวปะ ฟ็อกซี่น่าจะไม่ไหวเพราะมันเร็วเกิน แต่นอกนั้นน่าจะไหวปะโอ้เนี่ยกระต่ายมาแล้วอย่างไวเฮ้ย come on มันออกมาแต่ไม่ตามเราอ่ะกระต่าย มาแล้วผมนะมากันเพียบเลย ปิดม่านฟ็อกซี่ เราปิดม่านฟ็อกซี่ได้ โอเคใช้ step วิ่งจุกครับผมนะ แล้วก็ห้องครัว ไม่เห็นเปิดเลยตอนแรกก็ไม่เห็นว่ามันจะเปิดพออยู่ในห้องยามปุ๊บแม่งเปิดเลยนะ โอ้มากันเยอะมันเร็วขึ้นมามันเร็วขึ้นมารู้สึกขี้กามันเร็วขึ้นป่ะวะ ดูแม่งวิ่งอย่างเร็วโอ้นี่ไงห้องครัวเปิดแล้วปิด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  โย้ ย มากันอย่างเยอะกระต่ายเร็วไหมกระต่ายไม่ได้เร็วเท่าไหร่นี่แต่ชิกาดูแม่งดูแม่ง <laughs> ดูมันจ้ำดูมันจ้ำ จ้ำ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 มาอย่างไวกระต่ายนั้นมันไม่ได้เร็วกว่าอย่างที่คิดนะ มันก็เหมือนกับตัวธรรมดาทั่วไป ผมใช้ step วิ่งวนก็ยังได้อยู่ เนี่ย step เนี้ยวิ่งวนไปทั้งวัน นี่คือวิ่งแล้วใช่ไหมวิ่งเร็วที่สุด กด shift เพิ่มความเร็วได้ป่าวะ ผมกด shift กับเดินธรรมดามันต่างกันไหมเนี่ย ต่างกันอยู่มั้งมองไม่ค่อยเห็นเลยความต่างของการวิ่งธรรมดากับวิ่งแบบกด shift ก็ดูครับผมนะ ชิกามันเร็วจนน่ากลัว <laughs> ก็คงทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมนะ step นี้โอ้กระต่ายหวัดดี คือเราต้องป้องกันฟ็อกซี่อย่างเดียวเพราะถ้าฟ็อกซี่ลงมาแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่าเราแล้วมันจะวิ่งตามเราทันผมจำได้อยู่ ถ้าใช้ step นี้นะ ถ้าใช้ step ยืนเฉย เนี่ยพอผมไม่อยู่ตรงนี้แล้ว Golden Freddy ไม่ก็ไม่จะออกมาเลย เมื่อกี้ออกมารอบหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยจะโผล่มาGolden Freddy ไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่ แย่วิ่งวนไปมาเบียด คือถ้าห้องอื่นมันทะลุทะลวงไปที่อื่นได้ด้วยผมจะลองออกไปดูบ้างเอามันยืนเฉยเฮ้ยมันยืนดักมันยืนดักไม่ฉลาดไม่ฉลาด มีการยิงดักด้วยนะเมื่อกี้โอ้วนไปวนมาใช่ไหมแม่งยืนดัก กระต่ายแม่งสั่งเปล่าวะกระต่ายสั่งหุ่นว่าเฮ้ยยืนดักแม่งไว้มันจะวนมาฉลาดแล้วเราเนี่ย เด <laughs> ยามบอกสู้ความเร็วตัวไม่ได้หรอกนี่ยามหรือยูเซนโบ นักวิ่งโอลิมปิกครับผมเนี่ย ตัวนี้วิ่งโบเลยเนี่ย <laughs> จ้างให้ก็ตามไม่ทันเบียช โถแต่ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้ถ้ารู้ว่าเป็นขนาดนี้ผมควรจะเล่นให้มันจบไป <laughs> ทิ้งไว้ทำเพื่อผมว่าสงสัยไงว่าทำไมจนถึงตอนนี้ทุกท่านก็อยากให้ผมเล่นคืนที่6กันจัง ผมก็นึกว่ามันจะเหมือนเดิม ที่ไหนได้แม่งต่างไปเลยนี่หว่า ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยทวงมากครับผมนะ ไม่งั้นผมอาจจะไม่รู้เลยก็ได้เนี่ย <laughs> อาจจะลืมไม่ได้กลับมาเล่น ช่วงนี้ก็มีเกมเฟรดดี้อะไรเยอะไงแฟนเกมก็โผล่มาเรื่อยๆ ก็เลยเล่นเพลินไปหน่อยกลับมาทีนี้เกมนี้ก็ใช้ได้เนี่ยเฮ้ยมันดักทางบอกโอ้ยเวรเอ้ยแม่งหยุดแม่งดักทางโอ้ยแม่ง มันให้บางตัวตามผมแล้วมันก็สั่งการให้ตัวนั้นหยุดอยู่ดักหน้าไว้เว้ย แม่งโคตรฉลาดเลยอะ โอเค ถึงเวลาที่ผมจะผ่านแล้ว step อะไร step เล่นง่าย เสียเวลากับมันมามากพอแล้วแซด แล้วแต่ละเวลามันก็ผ่านไปค่อนข้างนานนะเกมนี้ ก่อนจะผ่านเวลาทีนี้อย่างนาน งั้นเราก็มานั่งรอเวลากันดีกว่า ผมพอแล้วกระดานนี้โอเค เรารู้แล้วอะไรก็น่าจะพอแล้ว ใช่ป่ะไอกระต่ายมันสั่งหุ่นยนต์ให้หยุดเพื่อดักหน้าเราถ้าใช่นี่แปลว่าเกมมันกวนดีมาก กระต่ายนี่มันใช้ได้มันร้ายใช้ได้ มันสั่งการสั่งอะไร และชิกากับบอนนี่จะมาจูจีอะไรข้างหน้าคนนี้ ดำดำเนี่ยไอเสียงดำดำใช่เสียง Golden Freddy ไม่ใช่เพราะประตูไม่เปิด มาติด3ตัว กระต่ายไหนเดินอยู่นู่น วิวสวยไหมดูวิวอยู่เลยเอง ดาดีดุมดำดำอยู่ตรงนี้กัน4ตัวอ้าว 4P ครับผมนะ นี่ก็ด้านหลังนี่ก็ด้านหลังครับผมนะแบ่งคู่กันไปชิกาโดนลุมแก๊งแบงครับผมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาดักอะไรตู3ตัวนี้ลุมแก๊งแบงชิกาผมนะทุย อ้าว มันตบจานล่วงเลยกระต่ายแม่งหัวร้อน <laughs> จับผมไม่ได้หัวร้อนตบจานปลิวเมื่อกี้ตูเห็นนะเฟ้ย ฟ็อกซี่ก็มาผมนะเนี่ยมันเร็วเกินไปฟ็อกซี่ เมื่อม่านเปิดแล้วทีหนึ่งคือมีสิทธิ์ตายสูงเลยถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งจุก อ้าวมันวิ่งไปไหนวะเนี่ยอ้าวกลับมาแล้วแย่ดูมันวิ่งอย่างไวเลย จะตายไปไหน ตอนนี้ถ้าเกิดว่า Golden Freddy มันเปิดประตูผมก็อันตรายนะถ้าเกิด Foxy ไล่ผมก่อนผมก็มีสิทธิ์ตายถ้าเกิดกลับขึ้นมาไม่ทัน โชคดีที่รู้สึกว่า Golden Freddy ถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่ ไงก็ตาย ตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีหุ่น5ตัวในห้องนี้ผมเนี่ยค่อนข้างเยอะ กลับเข้ามาแก๊งแบงกันอีกรอบ รักกันซะเหลือเกินนะพวกเองเนี่ย <laughs> ผมก็นั่งรอเวลาไป
It was never meant to be this way.
มันไม่เคยจะเป็นอย่างนี้ ทำไมอ่ะ <laughs> ผมก็นั่งดูมือถือเพลิน ทำไม มีการตัดพ้อผมนะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลย แล้วทำทำไมฮะ ไม่อยากให้เป็นแล้วทำทำไมตอนแรกอะ <laughs> ทุย แหม โอเค ตี 5แล้วผมเนี่ย คือแบบเวลามันนานจริงนะ เพราะผมไม่ค่อยได้รับมือได้ทำอะไรนี่รู้สึกว่าเวลามันนานมาก ผมนี่นั่งเช็คมือถือรอ Golden Freddy ไม่ออกมาในคืนนี้ ขี้เกียจมั้งวันนี้ <laughs> ไม่แม้แต่จะเงื้อมออกมา ผมก็หันกล้องผมดูที่ Golden Freddy มันจะโผล่ไหมมันก็ไม่โผล่เลยนะ ลาก่อน Glitchtrap มันชื่อว่า Glitchtrap ไหม ฉันหมด อะไรกับแกแล้วเว้ย bye bye หนู <laughs> แต่ว่าสวยครับผมนะ ทำห้องได้สวยเลยสำหรับคืนที่6ถือว่าไอเดียบรรเจิดมากที่ทำในรูปแบบนี้ ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีใช้ได้ แต่ step ยังเล่นง่ายเหมือนเดิมแค่นั้นเอง <laughs> เรียบร้อย หุ่นหายหมด แต่ผมยังอยู่เหรอ ผมต้องทำอะไรต่อหรือเปล่า เอ้ย ปกติมันจะจบเกมเลยใช่ไหม แต่นี่ผมยังทำอะไรต่อได้ เหรอโหหรือว่าจะมีอะไรทำโอ้ ประตูนี้ก็เปิด มีห้องนั้น แต่ผมเข้าไม่ได้6 โมงเช้าแล้วแต่เกมไม่จบอ่ะ ผมยังทำอะไรได้อีกเหรอ โห เป็นเนื้อเรื่องป่ะ เพิ่งรู้นะมีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ออกจากร้านเลยไง ออกไม่ได้อ่ะ แล้วทำไมไม่จบเกมอ่ะ เออประตูสีขาวนั่นมันอะไร เว้ยวัด กดชักโครกได้ด้วยเหรอ เนี่ย ก็ไปเราแทบไม่เคยมาตรงนี้นะเพราะเรามันจะหนีหุ่น ชักโครกนี่อย่างโสโครก พอเงี้ยร้านถึงเจ๊ง โอ้โหเพราะไม่เคยทำความสะอาดเลย อันนี้คือแบบว่า <laughs> ยากขึ้นเลย โอเค เราต้องเข้านี้เหรอ มันมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอเกมนี้ The fuck โอ้ มีพิซซ่าด้วย เก็บมานี่เก็บมาทำไมเนี่ย มากินใช่ไหมเนี่ย หยีมาก ลองเข้าไปดู โอ้มีฉากจบด้วยเหรอวะ ผมพลาดอะไรไปเยอะมากเลยเนี่ย
Why is there a folder named Mark?
ทำไมถึงมีโฟลเดอร์ชื่อมาร์กอยู่ตรงนี้
You don't get it,
แกไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ
do you? You're in a game called Back in the 80s.
หืม แกอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Back in 80
Can't be.
ปะเป็นไปไม่ได้
I have a normal life. I can't be in a game.
ฉันมีชีวิตธรรมดา ฉันไม่สามารถอยู่ในเกมได้
Out of help points. I needed another program to go into.
ฉันต้องการ โปรแกรมอื่น
I chose this game.
ฉันเลือกเกมนี้
If Mark's on a PC, that means
แต่ว่ามาร์กอยู่ในคอมนั่นคืออะไร
that he's
Game since the beginning.
You're lying. I spoke to Mark in my car.
แกโกหก ฉันคุยกับมาร์กอยู่ในรถ
Character files and audio files are two completely different things.
อือฮึ
I moved Mark in this PC so I could take his place in this game. Smart.
อ๋อ เอา คน ที่ชื่อมาร์ค
So what are you gonna do now?
ไปอยู่ในคอม และตัวมันจะได้ออกมา
Delete me too?
แทนคนชื่อมาร์คโอ้
Only thing I
โห
is go back to the real world. And you're the only character that is played by the gamer at this moment.
โอ
Jim,
้
don't listen to him. It's a trap. Delete him with your delete button. It's the only way.
delete grid tab ต้อง delete เหรอ อย่าไปฟังมัน ต้องกด delete ผมไม่ได้กด delete จะเกิดอะไรขึ้น Game over ถ้าเกิดผมกด delete จะได้อีก ending หนึ่งละโห เกมตัดไปเลยเว้ย เฮ้ย น่าสนใจเนี่ย แต่ก็โอเคไว้ตรงนี้ก่อนกันนะผมนะ มันมี ending มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ นี่เพิ่งรู้ ลองเข้าเกมไปใหม่ดู มีอะไรใหม่ไหม ว้าว ถ้าผมกด delete ไปจะได้ true ending ป่ะ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจ มันรีบเกินเลยไม่ได้กด delete ถ้ากด delete จะเกิดอะไรขึ้นไหม เฮ้ย น่าสนใจนะ Extra ก็เราเคยเข้ามาแล้วเนาะก็เป็นพวกหุ่น เมื่อกี้เห็นเดินลงมาด้วย เดินลงมาทำไม เดินมาทำไม <laughs> ก็ว่าทำไมมันถึงมีไอ้พวกนี้ผมนะ ตอนแรกผมก็เห็นตัวนี้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ที่แท้อยู่ที่คืน6นี่เองอะไรแบบนี้ โอเค ผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ ใครสนใจดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะกัน ก็บอกผมมาถ้าเกิดว่าผมกด delete มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม หรือมันจะเหมือนเดิม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ในเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยที่คนเล่นเกมเนี่ย เราถูกจับเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเล่นในเกมโดยตัวหุ่นที่มันเคยอยู่ในเกม แต่มันออกไปใช้ชีวิตจริงแทนเราอะไรแบบนี้ปะ ประมาณนั้นมั้ง น่าสนใจก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยเตือนว่าผมยังไม่เล่นอันนี้จบครับผมนะ ผมไม่นึกว่าจะต่างกันขนาดนี้ <laughs> มีเรื่องอะไรด้วย เพิ่งจะรู้ขอบคุณที่คอยทักมานะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานใครอยากดู part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night พิว